ร้อง ปฏิรูปทางด้านการเมือง ระเบียบวาระนี้มันยืดยาวมาก ทำไม่รู้จักจบ เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง เมืองไทยเราเริ่มมาหลายครั้งไม่ใช่ไม่เริ่ม มีความก้าวหน้าในบางเรื่อง แต่ส่วนใหญ่แล้วความก้าวหน้าไม่ค่อยมี เพราะว่าคนยังไม่เข้าใจว่าปฏิรูปมันคืออะไร ปฏิรูปไม่ใช่เรื่องการแต่งหน้าแต่งตาแต่งทาปากให้มันสวยขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ปฏิรูปคือการเปลี่ยนขั้นพื้นฐาน เริ่มต้นในตัวเองเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเอง เปลี่ยนให้มาให้รู้จักให้มากขึ้น เปลี่ยนให้มาให้รู้จัก แบ่งปันมากขึ้น เปลี่ยนมาให้เกิดจิตอาสามากขึ้น เปลี่ยนแปลงความคิดตัวเองให้รู้สึกเรื่องของคนอื่นมากขึ้น เพราะเรื่องของคนอื่นนั้นสำคัญมากกว่าเรื่องตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของส่วนรวม การปฏิรูปหรือการเปลี่ยนแปลงของสังคมนั้นไม่ใช่เป็นของแปลก ทำกันอยู่ทุกประเทศ ทำกันอยู่ทุกวันนี้ เปิดหน้าสวิมทีไรก็จะเห็น ประชาชนในประเทศนั้นประเทศนี้ หรือราชการในประเทศนั้นประเทศนี้หรือสังคมในประเทศนั้นประเทศนี้ ขอให้มีการปฏิรูปในเรื่องนั้นๆนั้น ไม่ใช่เป็นของแปลก ไม่ใช่เป็นของน่ากลัว แต่เป็นของที่ต้องทำ ที่ต้องทำครับ เพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป ถ้าเผื่อเราไม่ปรับเข้าสถานการณ์ใหม่ ด้วยการปรับโครงสร้างแล้ว เราจะไม่สามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขหรือมีสันติกันได้ ผมมาวันนี้ ต้องถือว่ามาในฐานะผู้ชรา เขาเชิญให้มาเปิดงานของเด็ก ผมชักจะจำไม่ค่อยได้แล้วตอนเด็กๆนั่นผมมีความรู้สึกอย่างไร แต่ผมรู้สึกพวกคุณเนี่ย มีโอกาสมากกว่าสมัยพวกผม พวกผมเกิดมาในลักษณะที่สังคมเราจะต้องฟังผู้ใหญ่ ต้องฟังผู้เฒ่า ต้องฟังครูบาอาจารย์ ต้องฟังคนมีอำนาจ ต้องฟังคนรวย ผมไม่ได้บอกว่าไม่ควรฟัง ฟังได้ฟังต่อไป แต่ต้องคิดเองเป็นด้วย ต้องคิดเองเป็น และต้องกล้าสู้ กล้าต่อสู้เพื่อหลักการ กล้าต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม อย่าได้เกรงกลัวอำนาจใดๆทั้งสิ้น ทำด้วยความถูกต้อง ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ คณะปฏิรูปที่ผมเป็นประธานอยู่กับคณะคุณหมอประเวศ ตั้งปณิธานไว้ครับ ว่าชาตินี้เกิดมาทั้งที ขอให้ได้มีส่วนในการปฏิรูป แต่ผมคงไม่อยู่นานพอที่จะเห็นเป็นรูปร่างออกมา หรืออาจจะไม่มีโอกาสทำด้วยตัวเอง แต่พวกเยาวชนทั้งหลายในวันนี้จากทุกจังหวัดจากทุกถิ่นฐาน จากทุกหน่วยงานเมื่อมีจิตอาสาสมัคร เมื่อพร้อมที่จะให้และพร้อมที่จะแบ่งปันแล้ว อย่าพลาดโอกาสนี้ อย่าพลาดโอกาสที่จะเรียนรู้ถึงกระบวนการการปฏิรูปวิธีการปฏิรูปสาระของการปฏิรูป โอกาสอย่างนี้มันไม่มาบ่อยครับ อย่าตกรถไฟ จะมีเลือกตั้งทั้งที ก็ขอให้มีการปฏิรูปครับขอบคุณ